ข้างซ้ายแล้วข้างขวา
ปิดแล้ว
ช้าง
ฮัลโหล
พร้อมนะ
ยังไม่ปิดเลยพี่
ไป
เสียงยังอยู่ในเกมอยู่เลย
อืมปิดแล้วนะ
ถ้ากูหายไป กูหายไปต้องตกใจ
โห โคตรน่ากลัว
Kinugawa, Japan. Using rituals remembered from her time with satanic
คินุกาวะเจ
ไอ้ผีแมงมุม
and Watchers, Zara
แปน
มันเล่นยังไงอะพี่หนูจำไม่ได้
พี่กดแล้วไม่ใช่หรอมันยังไอ้นี่อยู่ ไหม
attempting to summon a
ไม่ ได้ยิน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมันเถอะน้องปั่นก็ปิดเองดิพี่ก็ปิดไปแล้ว
demon Azazel.
เอส ซี สู่ สคริปต์
Hidden away in the caves beneath a family-owned inn,
ไปเลยโกโก้
น่ากลัว
Zara discovered giant
กูอยู่ไหนเนี่ย
นะฮะ
มันข้ามยังไงพี่
ไม่เล่นละ
กด F เปิดไฟ
โหทุกคนเสียง
มาเล่นด้วยกันมาเล่นด้วยกัน
อยู่ในในเกมหมดเลยอะทำไมนะ
ปั่นก็กดปิดสิตั้งค่าน่ะ
เฮ้ยเหี้ย
กดตรงไหนอะพี่
ตั้งค่าตั้งค่าเสียงใช้ได้เสียงใช้งานจริง
เปิดไม่ได้ปะ
โหมืดชิบหายเลยพี่เปิดไฟไงวะเนี่ย
เออกระตุกเลย
เฮ้ย
เข้าอะไรค้างไว้ปะวะ
น่าจะกระตุกที่น่าจะกระตุกกด
น่ากลัว
C ย่อนะ
อ๋อ
กระโดดมาแล้วย่อมันน่าจะกระตุกที่เน็ตกูป่ะแอร์เพื่อไอเบรกอย่างดีกว่าตอนนี้
โอ้ย กระโปรงพี่ครอบหน้าพี่เป๊ก
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
ไปไปไป
ยังไงอะ
แล้วแล้วเราต้องทำไงอ่ะเพื่อนถ้าเจอผีอ่ะ
ไม่ได้แล้ว
หลบไหม
ไอ้ไอ้กูไปด้วยดิใครซ่อนอยู่ตรงนี้วะเฮ้ย
<laughs>
กูมาด้วย
มาพี่หนูไปด้วยหนู
ไปมากูหน่อยมา
ยังยัง
ไปด้วย
กูหน่อย
ยังแล้วมึงแต่งตัวเหมือนกันเพื่อไอ้สองตัวเนี้ยเฮ้ย
<laughs>
แล้วกูจะรู้ว่าใครเป็นใครอะโหล
โดนแยกโดนแยก
ไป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  ไปด้วยกันไปได้ไกล
มึงนำดิเฮ้ย
เฮียกูจะรู้ได้ว่าใครเป็นใครวะ
มันต้องรู้ด้วยเหรอ
เราไม่เกมเกมมันยังเออจะได้คือเกมเกมมันคือต้องเก็บเอ้ยไอ้ช้างกดอะไรเปิดอินฟราเรดอะ ที่ขวา
ขวา
ที่ขวามันที่ขวามันเอาไว้นี่นะ มันมันรีอ๋อมันเอามันเอาไว้ฆ่าไอ้พวกตัวเล็กๆอะ
นี่ไงเอาทุกอย่างพ่อกับแม่พยายามกับเธอเพื่อ
มันเหนื่อย
กดตัวอะไรกดตัวอะไร
ขัดสนชีวิตฉันไม่อยากให้พวกเขาทำอย่างนั้นแน่
กดตัวอะไรกดตัวอะไร นี่ไงที่ที่มันต้องเอาไข่แต่ละสัญลักษณ์มาวางตรงเนี้ยวางตาม
เฮ้ยเราด้วยดิหุ้ย
อ๋อไข่
แต่ละสัญลักษณ์แล้วก็เราต้องจำหา
เหี้ยใครอ่ะ
ไม่กดตัวแรกเปิดประตูวะ
ไม่เปิดประตูแล้ว
เฮ้ยเพื่อนไปไหนหมดอ่ะ
เรียบ
ไว้กูจำได้ข้างในมันต้องไปข้างในก่อน
เฮ้ยเราด้วย พี่ปันพี่ใหญ่อยู่คนสุดท้าย
ใช่ต้องเข้าถ้ำไปเปิดเกม
อ้าวน้ำปันอยู่ไหนอ่ะเอ้าเหี้ยไม่เลยกูไปแล้ว
ทำทำ
ยังไม่มีอันนี้ไม่มีผียังไม่มีผี
กูหันไปมองแป๊บเดียวน้อง
ทุกคนเข้าไปทุกคนเข้าไป
เปิดในถ้ำก่อน
แม่งเลยกูไปแล้ว
กด
น่ากลัวว่ะเหี้ย
เออมันจะขึ้นกดสาย
มึงนำเลยเพื่อน
อุ้ย
ย่อไปเว้ย
เราจะเยอะแล้วเลย
เหี้ยเสียงมาแล้ว
มันจำสแกร์ป่าวะ
ไม่น่ากลัว ไม่จำตัวไม่มี
เฮ้ยนั่นไง จี้มันเลยปะ
มึงมาดูหน้ามันดิ
ยังยัง
อุ้ย
ในคาซีนอยู่มาดูหน้ามันดิหน้าแม่งเอ๋ยไว้
เอื้ออ้วก
มึงทำ
เก็บเก็บเก็บ
<laughs>
อุ้ย
ไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ยอุ้ย
อุ้ยเหี้ย
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ตามตาม
ตามพี่ใหญ่เริ่มแล้วนี่มันจะ
เนี่ยพี่
ไอ้ช้างอย่าไม่
เอาไข่
ใคร
มีไข่เนี่ย
เอานะ
ไปล้างป่ะ
เนี่ยมันจะมีไข่เนี่ยเอาเอาไข่เนี่ยไปล้างใครถือไข่ไปเมื่อกี้
ถือถือ
ถูกถูกถูก
ไอ้ช้างช้างถือช้างถือ
กูเปล่ากูเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไข่ไปล้างเดี๋ยวเอาไข่ไปล้างตรงไอ้ตรงแม่น้ำเมื่อกี้ตรงน้ำเมื่อกี้ต้องเอาไข่ไปล้างแบบเมื่อกี้
เฮ้ยน้องปันน้องปัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กถ้าไม่มูตัวเล็กคลิกขวาฆ่ามัน
ไอ้สัตว์อะไรวะ
รู้
เออ
อ่า
ระวังหมดใช่ปะระวังหมด
มันหมดแล้วแล้วมันรีมันรีใน
เฮ้ยระวังหลังให้น้องด้วยดิ
เขาจะเร็วจัด
ที่
เห็นน้องแม่งไปก่อนกูละไอ้เหี้ย
อ๋อมันดีแล้ว
<laughs>
ไอ้เมื่อกี้ใครเอาไข่ไปเอาเอาเอาไข่ไปล้าง
เฮ้ยแบ่งเป็นสองสองเพื่อน
ถูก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 เนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไร
ไอ้เวเว
อ๋อบน
เวเวเวลาเจอผีตัวใหญ่มันคลิกขวาได้ป่าวะเอ้ากูมาถูกทางไปเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ได้มันได้แค่ตลบอ่ะได้ดิ
เฮ้ย
คนอยู่ไหนวะ
นี่กูเก็บพยาบาลก่อนกูเก็บพยาบาลก่อนของดี
เฮ้ยต้องหาขวดน้ำมาใส่ปะไม่ใช่เนี่ย เฮ้ยอันนี้เป็นเป็นเหมือนไม้กางเขนกลับหัว
ใช่ต้องขวดน้ำมาใส่
นี่อะไรวะ ถ่านเหรอไม่ต้องใส่
กูอยู่ไหนอะเฮ้ย
มึง เออเอาไอ้ช้างไอ้ช้างมึงล้างแล้วเหรอ
หยิบมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช้างเจอ
ไอ้ช้างช้างช้างมึงล้างแล้วเหรอไข่อ่ะ
เฮ้ย
ล้างแล้ว
ล้างแล้วช้างล้างแล้ว
ได้ได้สัญลักษณ์ไหม
เหมือนกูช่วย
เหี้ย
อย่าอย่า
กูช่วย
กูอยู่กับน้องปันน่ะช่วยด้วย
ช้างช้างช้าง ช้าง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 อย่าอย่าอย่าเพิ่งเอาสัญลักษณ์ไปใส่นะถ้าเรายิ่งใส่เยอะๆแมงมุมจะยิ่งโหด
เหรอ
เราเราหาไข่ให้หมดก่อนดีกว่าเราหาไข่ให้หมดก่อน
เออใช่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 
กูอยู่กับน้องปันเว้ยตอนเนี้ย
นะกูถือไข่ไม้กางเขนอยู่
สองสองเว้ย
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
แต่แมงมุมแต่แมงมุมมันเอามันเอาไข่เรา ไปได้ด้วยนี่ใช่ปะถ้าเกิดเราไปวางไว้อะ
กุญแจ
ใช่ใช่ นี่กูเจอไข่ละ
แต่อะไรลูก
อยากได้กุญแจเอ้ยกดเคดูกุญแจ
โอ้ยไอ้ ไอ้เหี้ยเอาไข่ไปวางก่อนดีกว่า
ไม่กลัว
เฮ้ยอยู่ไหนกันเพื่อน
เนี่ยเมื่อกี้น้องปันเจอเจอรูมห้องหนึ่งอะเจอกุญแจรูมรูมหนึ่ง
ได้
ไอ้เบสรู้เปล่าว่าเล่นเกมนี้เล่นยังไง
เฮ้ยไม่รู้
มันมันมันจะมี quest ให้ทำเว้ยก็คืออย่างอันเนี้ยมันจะต้องเอาไข่ไปใส่ในแต่สัญลักษณ์บูชา
รอกูด้วยสิ
มึงคนไหนกูก็ไม่รู้อ๋อนี่มึงใช่ไหม
เฮ้ยนี่ใคร กูตามหลังมึงกูกูตามหลังอยู่ <laughs> น้องปัน
<laughs>
กูก็ไม่รู้ว่าใครเยี่ยมมึงแต่งตัวเหรอ
ภาระ ภาระจัด
อืม
เช้า
ไม่มีใครเหรอกูอยู่ชั้นบนดีกว่า
ไม่มี
เฮ้ย
กูอยู่ห้องน้ำชั้นสองไอ้
เมื่อกี้เมื่อกี้ได้กุญแจห้องหนึ่งมาเนี่ยได้ได้เปิดเจอใครได้ปะ
ไม่ได้ ได้ ยังไม่ได้เปิดเลยเลยพี่
ทำไมห้องน้ำไม่มีเลย
นี่ห้องหนึ่งอยู่นี่ปะนี่ห้องไม่ใช่
เฮ้ย first aid เว้ยเพื่อน
เปิดไม่ได้
ไอ้กุญแจ
first aid มามาเก็บมาเก็บ
คุณต้องการ แม่เฟเอไว้เก็บเฟเอไว้เก็บเวลาชุบแบบคนกำลังจะตายอะ
อ้าวเหรอ
ไอไอเกมนี้มันเป็นสกอร์ตายร่วมกันนะเว้ยอย่าตายโง่
ไม่ล้างเพื่อน
นี่ทางขึ้น
ปันปันกู
ฮะ
ปันปัน
ทำไงเนี่ย
ห้องหนึ่งป่ะใครถือกุญแจห้อง
ไปไปไป
ใช่ใช่
หนึ่งปันป่ะ
ไอ้น้องปานะถือ
น้องปันปัน
นี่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 ห้อง
ห้องหนึ่ง
ถืออยู่
นี้ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
เปิดไงอ่ะ
ไม่มาหามาหาไข่ดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยนาฬิกาทรายอยู่นี่นะนาฬิกาทรายอยู่ชั้นล่างนะตรงนี้
แล้ว กูถือขวดน้ำอ่ะเพื่อนเฮ้ยมึงอยู่ไหนกันน่ะ
พี่เราเอาไข่มาวางใกล้ๆไม่ได้เหรอ
เออหรือว่าไข่มาวางใกล้ๆไว้ทุกคน
เฮียกูกลัว
ไอ้ยมาเปิดกุญแจใหม่หนึ่งเปิดอย่างนี่เปิดตรงนี้ด้วยเปิดตรงนี้ด้วย
เปิดแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมึงอยู่ไหนกันเพื่อนช่วยด้วยเฮียกูกูกลัวมากตอนนี้
อยู่ข้างใน ตอนนี้ไม่มีอะไรโผล่หรอกวางแล้วมันจะผีเริ่มออกมาละเอ้ยไอ้รูปหัวกะโหลกอยู่ไหนวะ
เราวิ่งมารวมกันนะ
ใครหลบอยู่อะ ช้าง
มันหลบได้ใช่ไหมเออนี่อยู่นี่จองแล้ว
ได้ได้
กด Ultimate เอฟสี่
กูหาลูกตาก่อน
เลยได้ปะถ้ากูกลัวมาก
ไม่ได้ เอาอย่างนะเอาแล้วนะกดพร้อมกันนะ
ห
หน
ๆกดอะไรกดอะไร
นึ่งสอง
ึ่งสองกด
E เหรอ
E E ครั้งหนึ่งสองสาม
สองกดอีกครั้งละ ตัวอะไรจะโผล่มา โหเสียงโคตรน่ากลัว
แล้วแล้วเราแล้วเราต้องหาไข่ที่เหลือมาทำแบบนี้อีกเรื่อยๆไป
เฮีย
หนูขอฉี่แป๊บนึงนะพี่แอบก่อน
เราแล้วเรามาปุ๊บขั้นสี่เลยอ่ะมันโหดแน่
อุ้ย
เฮ้ยช่วยด้วยเฮีย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ล้างน้ำไหมยังล้างน้ำไปยังไปไป มาแล้วมาแล้วมาแล้วฟังเสียงเองนะไปละ
หนูไปฉี่แป๊บ เดี๋ยวมาเดี๋ยวแป๊บ
มาไหนวะมาแล้วแล้ว มาแล้วต้องทำไงอะ
วิ่ง
ฉายแสงใส่มัน
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
อ้าวไปแล้วเยี่ยมไม่ช่วยมึงเลยช้าง
เฮ้ยผมมองไม่เห็น ไอ้เหี้ยกูตายกู
ไอ้ช้างโดนโอ้ยไอ้เหี้ยช้าง
ไอ้ช้างโดนเหรอ ช้างช้างยังยังยังไม่เกิดนะเดี๋ยวเดี๋ยวกู
กูอยู่ไหนวะไอ้เจ๊
มันชูเพื่อนได้
ไอ้สัตว์
ถอด
นะเว้ยเบค
น่ะ
กูถอดหูฟังเลย
ไอ้เหี้ยน่ากลัวชิบหาย
เบคมึง
กูสติแตกวิ่งอ๋อนี่มึงเหรอข้างหลังเหรอ ผลลองกันแป๊บ
ใช่ออกเลย
แล้วมึงเอ๊ะมึงมึงหามึงมึงหาไอ้ไอ้สัญลักษณ์อันนั้นอะ เรากูเจอละเรามึง
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่กับมึงปะ
ไม่ไม่พอมันฆ่าคนหนึ่งมันจะ reset ไอ้ช้างทำไมไม่เกิดชั้นสองวะไอ้เหี้ยเราแป๊บนึงนะ
อ๋อ
กูเจอไข่อะไรไม่รู้อะเพื่อนทำไงอะ
เออ
เราจะเจอไข่เก็บเก็บไข่ไปที่รางน้ำเดินไปเองนะกูขึ้นไปช่วยช้างก่อน
เออลืมว่ะ
โคตรน่ากลัว เฮ้ยมีใครใครอยู่ข้างหน้ากูเนี่ยใช่
กูกูกูจะขึ้นไปช่วยมึงกูมีพยาบาล
กูเอง
หนูหนูหนู
อ่า อ่า
หนูช่วยแล้วหนูช่วยแล้วพี่
รอแป๊บช้างน้อย
ช่วยเรา
ต้องมีพยาบาลเหรอ
ใช่
เอ๊ะสวย
พี่ตอบแทนด้วยการฉายไฟให้แค่หลังจากนั้นก็ไม่
อ๋อโอ้
หนู
เจอ
ยมันอยู่นี่
เจอไข่
ใครเลย
มันอยู่นี่อิโซโนอิโซโนโกะมันอยู่นี่
อยู่หนู พี่พี่พี่ฉายไฟให้หนูหน่อย
ไอ้ช้างไม่ต้องไปไม่ต้องไปไอ้ช้างไม่ต้องไป
เฮ้ยกูต้องเอาไข่ไปล้างน้ำใช่ไหมส่งผล
ไข่ไข่
ใช่ใช่
เออ
ไข่
อิโซโนโกะ
ขอลองนะ
หนู
แปลงร่างแล้วอิโซโนโกะแปลงร่างแล้ว อีโง่เราไปกูหากินนกแป๊บ
กูได้ไข่ กูได้ไข่รูปพีระมิดเว้ย
เก็บ First Aid ไว้ก่อน
พี่ต้องไปทางไหน
เบนมีชั้นสองเบนมีชั้นสองเบนมีชั้นสอง
อยู่ในชั้นสอง
หนูหลงหนูหลง
โอ้ยอิโซโนโกะแปลงร่างแล้วช้างช่วยกูด้วย
ไอ้เหี้ยกัดกูมาเลย
ว้ายกูมา
แอบเลย
ไอ้ตอนนี้มีตู้กูจำได้กูขอแล้วกัน
พี่มีไข่อยู่ให้หนูอันนึงแต่เสียไปน่ากลัว
ก็ไปล้างสิ
เฮ้ย
โคเวอร์ให้เว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่พี่ใส่น้ำให้น้อง
หนูอยู่ชั้นสองตอนเนี้ย
น้องไม่ต้องกลัว ใครใครอยู่นี่วะ
ไม่อันนี้อันนี้ไอ้เบคอันนี้กู
เอ้ยเบคเบคเบค
เสียงมันไกลมากเลยอะ
ล้างปล่อย เดี๋ยวใส่น้ำให้ก่อน
พี่มันอยู่หน้าหนูเลย
พากูไปหน่อย
อืม
ตายซะ
ไปด้ว
อุ้ยเฮีย
เหี้ย
ย
ทำไมกูไม่เจอไข่วะ
แล้วน้อง
หนูให้หนูใบหนึ่งนะพี่
แล้วน้องปันกับไอ้เบคแม่งตัวเดียวกันอีกกูก็ไม่รู้ว่า หน้าความสัมพันธ์
<laughs>
บอกแล้วยังจะแต่งตัวกันอะไร
คืออะไร
เอาช้างติดพิษ
พี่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 หนูหลงทาง
กัดกูเหรอ เฮ้ยช่วยน้องหน่อยดิ
อะไรวะ
หนูอยู่ที่ไหน
เฮ้ยไอ้สัญลักษณ์ซาตานอยู่ไหนวะยังไม่เจอเลยนี่
เจอแล้วไม่ใช่เหรอ
นี่ปีระมิดอยู่นี่ปีระมิดอยู่นี่
ก็จะ
เจอเลยเพื่อน
อยู่นี่
ช่วยด้วยอ่ะ
ไอ้สัญลักษณ์เอ้ยเราจะลากไปแล้วปันเจอกัน
หนูหลงทาง
ไอ้สัญลักษณ์ซาตานอยู่ไหน
พี่แล้วเราไข่หนูมันอยู่ตรงนั้นเมื่อ
สัญลักษณ์ซาตานอยู่ไหน
เดี๋ยวเพื่อนไป
กี้
ซาตานเป็นลูกแพะป่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไข่ของผม
ไม่ไม่รูปซาตานเลยรูปเป็นไอ้ดาวเป็นรูปดาวเป็นรูปดาว
อุ้ยเสียงเฮียอะไรวะ อ๋อ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อยู่ข้างล่างปะ
นี่ไม่ได้อะ
ไม่ต้องเซฟ
ไปไปชุบน้ำปั่นคนมันเกิดที่ไหนวะช้าง
วิ่งตายพ้นอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ย
ไม่เป็นไรเว้ย
กูถอดหูฟังแล้วกูถอดหูฟังแล้วกูถอดหูฟัง
ไอ้ช้าง
ไอ้พลทำไมมึงนิ่งอ่ะ
กูไอ้กูฉายกูฉายไอ้
เอ้ากูหลุดเหรอ
อ้าวหลุด
เอ้าทำไมหลุดอ่ะ
อันนี้คนรู้หมดเลยเหรอ
กำลังมันเลย
โคตรหลุดอ่ะดิ
รีค
หลุด
ไปทายทาย reconnect เออกู
reconnect นะ
reconnect กู reconnect
ฉายเขาเรียกมาดิ
มันไปคอนเน็กไม่ได้อะ
fail ว่ะ
เออ fail
อ้าวเป็นไรอ่ะ
ใครเป็นหัววะ
fail ว่ะ
โอเคดีแล้วเนี่ย
มึงแอดเพื่อเบรกดิแล้วแล้วมึงเป็นหัวโอ้โห
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
บิดเจ
เพิ่งเล่นไปแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้เหรอ
เฮีย เสี่ยวว่ะเฮียเจอกันไหม
เพื่อนกูกลัวเพื่อนกูกลัว
เหี้ย เหนื่อยนะเว้ย
โคตรหลอนเลย
ช้างมึงสร้างดีข่อยตาหนึ่ง
อ่ะขออีกการหนึ่ง
ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ
ありがとうございます。お兄ちゃん。